สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนวัดม่วงหวาน ส่วนกระบวนยุทธประชาสรรค์
ม่วงขาวสีของชาวม่วงหวานเรื่องชื่อลือกันมานานด้านการศึกษา ไม่ท้อแท้แม้ต้องเหนื่อยยากนานมา เร่งรัดพัฒนาด้านการศึกษาตามนโยบาย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนวัดม่วงหวาน ส่วนกระบวนยุทธประชาสรรค์
โรงเรียนวัดม่วงหวาน ส่วนกระบวนยุทธประชาสรรค์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพระนครศรีอยุธยาเขตสอง ตั้งอยู่เลขที่ สี่สิบสี่ทับหนึ่ง หมู่ที่ หก ตำบลมหาพราหมณ์ อำเภอบางบาล จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีพื้นที่ทั้งหมด สี่ไร่ หนึ่งงาน สิบเก้า ตารางวา โรงเรียนวัดม่วงหวาน ส่วนกระบวนยุทธประชาสรรค์ ก่อตั้งเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ในสมัยขุนอดุลธีระเดช เป็นนายอำเภอ โดยอาศัยศาลาการเปรียญของวัดม่วงหวานใช้เป็นสถานที่เรียน และมีพระคุณเจ้า พระครูส่วน เตวัตโต เจ้าอาวาสเป็นผู้อุปการะ เปิดทำการเรียนการสอน แต่ชั้นเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ โดยมีอาจารย์วัง สุขนาวี เป็นครูใหญ่คนแรก โรงเรียนวัดม่วงหวาน ส่วนกระบวนยุทธประชาสรรค์ จัดการศึกษาในสองระดับ คือ หนึ่ง ระดับก่อนประถมศึกษา หรือการศึกษาปฐมวัย ชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง ถึงชั้นอนุบาลปีที่สาม สอง ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน คือ หนึ่ง ระดับประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก และ สอง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โดยพัฒนานักเรียนทุกคนให้เป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนด จัดการศึกษาให้เด็กที่มีความพิการเรียนร่วมกับเด็กปกติ และสนับสนุนให้เด็กที่มีความสามารถได้เรียนรู้เต็มตามศักยภาพ โรงเรียนวัดม่วงหวานส่วนกระบวนยุทธประชาสรรค์ มีอาคารเรียนจำนวนทั้งหมด แปด หลัง รวมจำนวนห้องเรียนทั้งหมด ยี่สิบสาม ห้อง ห้องปฏิบัติการ หก ห้อง ได้แก่ ห้องคอมพิวเตอร์ระดับชั้นมัธยมศึกษา ห้องปฏิบัติการทางภาษา ห้องวิทยาศาสตร์ ห้องคณิตศาสตร์ ห้องพยาบาล ห้องสมุด ห้องงานบ้าน และห้องอื่น ๆ ได้แก่ ห้องพักครู ห้องสหกรณ์ โรงอาหารหนึ่งหลัง แปลงเกษตร สวนสมุนไพร สวนหย่อม คำขวัญของโรงเรียนวัดม่วงหวาน มีวินัย ใจซื่อสัตย์ รู้ประหยัด เคร่งครัดคุณธรรม วิสัยทัศน์ของโรงเรียนวัดม่วงหวาน มีความรู้ คู่คุณธรรม น้อมนำศาสตร์พระราชา ก้าวหน้าเทคโนโลยี สี่จุดศูนย์ เพิ่มพูนทักษะศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อัตลักษณ์ของโรงเรียนวัดม่วงหวาน ไหว้แบบไทยแต่งกายสะอาด เอกลักษณ์ของโรงเรียนวัดม่วงหวาน มีความรู้ด้านคอมพิวเตอร์ ร่างกายแข็งแรง สีประจำโรงเรียน ม่วงขาว สีม่วง หมายถึง ความสามัคคี สงบร่มเย็น พอเพียง ปราศจากอบายมุขสิ่งเสพติด สีขาว หมายถึง ความบริสุทธิ์ คุณธรรม ความดี แถบแพรป้าย หมายถึง ความร่วมมือในทุกฝ่าย ต้นไม้ประจำโรงเรียน ต้นมะม่วง ดอกไม้ประจำโรงเรียน ดอกอัญชัน ผลงานและรางวัลที่ได้รับ หนึ่ง โรงเรียนต้นแบบโรงเรียนสุจริต สพปอยสอง สอง เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โรงเรียนวัดม่วงหวานได้รับรางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับสอง ระดับชาติ ในการแข่งขันคอมพิวเตอร์การสร้างการ์ตูนเรื่องสั้น คอมิกสตริป ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม สอง รางวัลเหรียญทอง การประกวดมารยาทไทย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม รางวัลเหรียญทองการประกวดวงดนตรีสตริง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม รางวัลเหรียญทอง การประกวดแปรรูปอาหาร ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันการวาดภาพระบายสี ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม